โอเคครับผมก็มาอยู่กับเกม เกมอะไรไม่รู้อ่ะ เออ ก็เป็นเกม เดินพาดหัวนะครับผมว่า ไม่เปล่า เออ เดี๋ยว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 ผิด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 อันผิดอันผิดอัน ผิดอัน อ่ะ ออกใหม่ เมื่อกี้เข้าผิด เมื่อกี้เข้าผิดไปนิดหน่อย โอเคก็ ออกอีกแล้ว ไม่ ไม่น่าเลย โอเคเข้าใหม่ฮะ ก็ ก็ประมาณนี้แหละ ก็เนี่ยฮะ ไอ้สิบหกเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็เนี่ยฮะ ก็มาตอน part สองนะครับ อ่า โอเค เก็บเพชรกันต่อไปเรื่อยๆนะฮะ อาจจะไม่ได้กินหรอก มันก็ได้กินอยู่เว้ย ฆ่าไปให้ตายเลยแม่ง ไอ้นี่จะไปเอายังไงวะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมสักหน่อยนะฮะ โอเค ผมก็ลืมแนะนำตัวตัวเองไปอีกแล้ว ตอนนี้คุณก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ แฮ่ คุณ Lek.Gamer เจ็ดศูนย์เก้า B หนึ่งสาม L นะครับ อ่า โอเค ก็แนะนำตัวไปเรียบร้อยนะครับ อ่า โอเค ฆ่าแม่งให้ตายเลย คุณอาจจะไม่ค่อยจะได้ยินเสียงผมสักหน่อยนะ เพราะว่าคุณอยู่ในเสียงเกมไปด้วย เสียงผมก็จะเบาไปสักสักไปสักนิดนึงนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะฮะ โอ้โห ไอ้พวกนี้ มาฆ่าไปให้ตายเลย อ่า โอเค ก็ไปแล้วฮะ มัน มันไปแล้ว โอเค ไปกันเรื่อยๆครับผม ไปกันเรื่อยๆฮะ ตายแล้วจะบอก รอเล่น ไม่ตายหรอก ผมจะพยายามไม่ตายนะฮะ อ่า โอเค อ่า ดูกันต่อไปครับผม วิ่ง วิ่งแล้ว เอ้ย เดี๋ยว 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 ตัวเหี้ยอะไรอีกแล้ว เจอตัวที่ไม่อยากจะเจอทุกทีเลย เอาจริงเลยน้อง เอาจริงจริงเหรอ มาดวลกันดูว่าใครจะตายก่อนกัน โอ้ย เออ จริงเว้ย อ่ะ มา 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 โอ้โห ได้เพชรเยอะดีฮะ เฮ้ย อะไรวะ มา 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 เออ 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 เอ้ย มาเอ้ย สาม สอง หนึ่ง เอาโอเคไหม อ่า ตายแล้วฮะ เออ ดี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  อ๋อ โอ้ เดี๋ยว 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 โอ้ย อย่าพึ่ง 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 เดี๋ยว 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 อ่า โอเค ตรงนี้พอว่าอยู่ เออ หรือว่า ไม่พอว่าละ ไม่พอว่าแล้วตัวเนี้ย อ่า ตัวนี้ เอ้ย แม่งโหดง่าว ทางนี้มีอะไรวะ ก็ ก็ ก็ไม่มีอะไร ไม่เจออะไร ไปกันต่อฮะ อ่ะสามสองหนึ่ง โอ้ยเอาใหม่สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยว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 อ่าโอเควิ่งไปกันต่อครับท่าน โอ้โหหัวใจ What the เมื่อกี้ไม่ได้สักหัวใจเลยเหรอ อ๋ออ๋อจริงด้วย โอเคไปกันต่อครับท่าน อือหือเจอด่านที่โหดเข้าให้ละ โอ้โห ป้อมปราการโคตรมหาประสาทด้วย ประสาทแดก ไม่ใช่ประสาทอะไร โอเคผมอาจจะนอกเรื่องไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ อืม อุ้ย โอ้โหอุ้ย โอ้โห โหดเง่า วิ่ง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 เจอเออเดี๋ยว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  ฉันจะไม่ขอสู้กับนายหรือว่าไงดี เออไม่ขอสู้นั่นแหละสู้เดี๋ยวก็ตายห่า ไม่ขอสู้นะ ไม่ขอสู้นะ กลัวตาย เอ้ยยักษ์มีหัวใจพอดีอ้าว เออจะเออเดี๋ยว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  โอเคก็ตามนี้ มั่ง น่ากลัวชิบ เอาแล้วครับต่อไปเอ้ยเดี๋ยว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 เพิ่งจะรู้ว่ามีตัวด้านบนด้วย โอ้ต้องระวังให้มากกว่าปกติโอ้โห ปลาหัวมั่ง เออ ปลาไปโดน อืม เดี๋ยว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  อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่าโอเค กดจึกอ่าด้านล่างเปิดแล้วโอเค ก็ต้องระวังกันสักหน่อยไอ้ด่านนี้ โอเค ก็ลงไปกันเลยฮะตอนนี้ เออจะเออเดี๋ยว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  อ่าโอเคก็ เวลาเข้าแล้วฮะโอ้โห หัวใจครึ่งหลอดครับท่านเออจะเออเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเค โหโคตรเสียวโคตรเสียวอัลบาดเสียวอ้าว จะเข้าไงวะ โอ้โห หัวใจก็ยิงครึ่งดวงอยู่ด้วยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ แงะเดี๋ยวนะ กันไม่ทันเดี๋ยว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 แต่ก็ได้ค่าประสบการณ์มาด้วยก็ถือว่าดีไปฮะ โอเค รอบนี้จะพยายามไม่ตายนะครับรอบนี้นะ เฉพาะรอบนี้นะ โอเค โอ้ย มั่งมันไส้ มานี่ดิไอ้น้อง โอ้ยไม่โดน เดี๋ยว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 รอมันแป๊บนึง อืม มันไส้ จึ๊บไปละวิ่งละ ปีดนี้ มา กวนตูอยู่ได้ โอ้ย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  จะโดนมึงฆ่าตายตรงนี้แหละกูอืมมั่ง หมันไส้ ใส่ไว้ให้ตายเลยหัวใจจะหมดอีกแล้ว โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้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 น้องไอ้น้อง เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งรีบเดี๋ยวเพิ่งรีบ ใจเย็นๆไว้ใจเย็นๆ เดี๋ยวผมจะดูว่าตัวนั้นมันฆ่ากันยังไงเย้ได้เลือดอยู่ อ่าสามหลอดก็ถือว่าดีไปนะครับ อาจจะเดี๋ยวจะไม่ดีตรงนี้แหละ เฮ้ยอะเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว อือหืออาจจะเดี๋ยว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  เฮ้ย ฟ้าเมตตากูจริงๆให้กูตาย โคตร โคตรบรรลัยกับค้างคาวนี่แหละเอาโอเคผมอาจจะชัดคำหยาบเยอะไปหน่อยก็ ขอโทษด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบนะ สำหรับคนที่โลกสวย ก็ขอโทษนะอ่าโอเคก็ถึงละมา สู้กับตัว ตัวบอสละโอเค บอสตัวนี้ผมต้องสู้ยังไงนะ อาจจะ อาจจะเออเดี๋ยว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  โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีเวลากี่วิเนี่ย อ๋อ โอเคเข้าใจละ เข้าใจหลักสูตรละ โอ้ย โคตรมหาเข้าใจหลักสูตรเลยตอนนี้ โอเคผมจะขอตัดคลิปจนกว่าผมจะไปถึงบอสนะครับ โอเคครับเราก็มาอยู่จุดบอสกันแล้วนะครับตอนนี้ มา มาเดินกันดู เดี๋ยวขอเวลานอก อ่าโอเค เดี๋ยวใหม่ใหม่ นี่ตอนมันตั้งตั้งท่านี่แหละเดี๋ยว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 กูโดนฟันเดี๋ยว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  นี่ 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 เดี๋ยวมานาหมด เดี๋ยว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  นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเจ็ดมันจะตายละมันจะตายละ ตอนนี้รอมานาฟื้นครับท่าน นี่ อีกดอกเดียวเท่านั้นอีกดอกเดียวเท่านั้น นี่นี่ หือรู้เรื่อง เฮ้ย โอเค เราก็ได้กุญแจกันแล้วครับ มัน มานาก็หมดพอดีฮะ ขออย่าเพิ่งตายตอนนี้เถอะไอ้เอ้ย โคตรบาดเสียวเลยตอนนี้ จ้าเอ๋ ขอไม่ใจเอ๋กับมึงตอนนี้นะ เปิดจึก เย้ ด่านนี้ผ่านแล้ว สักเมื่อไหร่ ต้องลงไปจุดนี้อีกแล้ว ไม่รู้อะว่าจุดอะไร แต่แบบมึงต้องลงไปกดจึก แล้วก็ต้องรีบขึ้นไปว่างั้น สักเมื่อไหร่ แล้วมันให้เราไปไหนเนี่ย เดี๋ยวจะขอลงไปนี้นะ มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยว มันให้เราไปไหนเนี่ย อือหือ อ๋อ ชั้นบน โอเค เข้าใจแล้ว เออเออเดี๋ยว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  มีตัวนี้ดักกูอยู่ เดี๋ยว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  กูยังไม่คุ้นเคยกับมัน อย่าเพิ่งนะ ไอ้น้อง เออจะเออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อือเออ กูไม่คุ้นเคยกับมึงอ่ะ มึงต้องเข้าใจกูหน่อย มึงต้องเข้าใจกูหน่อย กูไม่คุ้นเคย เดี๋ยวจะขอตัดคลิปไปเรื่อยๆนะผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่จุดเดิมกันเหมือนเดิมนะครับ ผมว่าเอาเป็นว่าเกมนี้ผมจะไปเป็น part เป็น part นะครับ part ละสิบนาทีนะครับผม ตอนนี้ก็สิบนาทีแล้วนะครับ ถ้างั้น part สองนี้ผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม อ่าโอเค ถ้างั้นวันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนแล้วนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ